สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งในเชียงใหม่นะครับ คือบริเวณประตูช้างเผือกนี่แหละครับ จากข้อมูลพวกบันทึกตำนานท้องถิ่นที่เรามีอยู่เนี่ย จะมาดูกันว่า สัญลักษณ์ช้างเผือกตรงเนี้ยมีที่มาที่ไป มีความสำคัญกับเมืองเชียงใหม่ยังไงบ้าง
ค่ะ คือเรื่องรูปปั้นช้างเผือกที่เชียงใหม่เนี่ยค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่มาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องเดียว แต่มันมีเรื่องราวแบบว่าสองยุคซ้อนทับกันอยู่เลย จากจุดประสงค์แบบหนึ่งในยุคแรก ก็กลายมาเป็นอีกแบบหนึ่งในยุคต่อมา ซึ่งมันก็สะท้อนประวัติศาสตร์ แล้วก็ความเชื่อที่เปลี่ยนไปตามเวลาด้วยค่ะ
อ้าวเหรอครับ ไม่ใช่เรื่องเดียวเหรอเนี่ย น่าสนใจมากเลยครับ งั้นเราเริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนเลยไหมครับ
ได้ค่ะ
ตามตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่เนี่ยเล่าว่าสมัยพระเจ้าแสนเมืองมา กษัตริย์ล้านนาองค์ที่ 7 ท่านยกทัพไปช่วยสุโขทัยรบ แต่ว่าเกิดพลาดท่าขึ้นมา ถูกซุ่มโจมตีจนทัพแตกไป
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นั้นก็ทำให้พระเจ้าแสนเมืองมาต้องหนีเอาตัวรอด ทีนี้ตำนานก็เล่าว่ามีชายสองคน ชื่อไอ้อบกับไอ้ยีระนะคะ เข้ามาช่วยกันแบกพระองค์สลับกันไปจนกระทั่งกลับถึงเชียงใหม่ได้สำเร็จ
โอ้โห นี่เป็นวีรกรรมช่วยชีวิตกษัตริย์เลยนะครับเนี่ย แล้วยังไงต่อครับ
พระเจ้าแสนเมืองมาก็เพื่อตอบแทนความดีความชอบนะคะ ก็เลยแต่งตั้งทั้งสองคนให้เป็นขุนนาง คือขุนช้างซ้ายกับขุนช้างขวา แล้วจุดสำคัญคือตามตำนานที่บันทึกไว้ปี 2469 นะคะ บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยได้สร้างรูปปั้นช้างเผือกขึ้นมา ทางทิศตะวันออกของเมืองเป็นช้างสองเชือก แล้วก็มีทางเดินตรงกลาง
อ๋อ สองเชือก มีทางเดินขั้น
ใช่ค่ะ แล้วตำนานระบุชัดเจนเลยว่าสร้างเป็นอนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์
ค่ะ เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นที่รอดชีวิตกลับมาได้ แต่ว่านะคะ เราก็ไม่รู้แน่ชัดหรอกค่ะว่า รูปปั้นชุดแรกเนี่ยหน้าตาจริง ๆ เป็นยังไง หรือว่าอยู่มานานแค่ไหน คือเหมือนกับว่าหลักฐานมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น
ครับ ก็คงตามกาลเวลานะครับ แสดงว่าเรื่องแรกนี่ช้างเผือกเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการรอดชีวิต ความภักดี เป็นเรื่องส่วนบุคคลเลยนะครับ แล้วเรื่องที่สองล่ะครับที่บอกว่าความหมายมันเปลี่ยนไป
ถูกต้องค่ะ เรื่องแรกจะเน้นไปที่คนกับเหตุการณ์นั้นๆ แต่พอมาถึงยุคพระเจ้ากาวิละ ประมาณปีพศ 2343 ก็มีการสร้างรูปปั้นช้างเผือกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้สร้างที่ใหม่นะคะ สร้างนอกประตูหัวเวียงเลยทางทิศเหนือ แล้วก็เป็นช้างเผือกขนาดเท่าตัวจริงสองเชือกเหมือนกันค่ะ
โห สร้างใหม่อีกชุดเลย คราวนี้ใหญ่กว่าเดิมด้วย แล้วชุดนี้แตกจากเดิมยังไงบ้างครับ มีรายละเอียดอะไรเพิ่มไหม
ชุดนี้มีรายละเอียดชัดเจนกว่าเดิมมากค่ะ คือมีซุ้มโค้งคลุมตัวช้างด้วยนะคะ แล้วก็มีกำแพงล้อมรอบ แล้วก็ทาสีขาวหมดเลย ทั้งตัวช้าง ทั้งกำแพง แถมยังมีชื่อเรียกเฉพาะด้วยนะ
มีชื่อด้วยเหรอครับ ชื่ออะไรบ้างครับ
ค่ะ ช้างเชือกที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ชื่อปราบจักรวาล ส่วนเชือกที่หันไปทางทิศเหนือ ชื่อปราบเมืองมารหรือบางทีก็เรียกปราบเมืองมารยะค่ะ
โห ชื่อฟังดูยิ่งใหญ่มากเลย แล้วก็มีความหมายเชิงปกป้อง คุ้มครองเมืองมากขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย
นั่นล่ะค่ะ คือประเด็นสำคัญเลย การสร้างครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ต่างออกไปชัดเจน ไม่ได้สร้างเป็นอนุสาวรีย์เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์เหมือนครั้งแรกแล้ว แต่สร้างในฐานะอารักขเมือง หรือที่เรียกว่าเสื้อเมือง
อารักขเมือง เสื้อเมือง
ใช่ค่ะ ซึ่งมันต่างจากอนุสาวรีย์ที่เป็นแค่การระลึกถึงเหตุการณ์นะคะ อันนี้คือเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อพื้นเมืองไปเลย ที่เชื่อกันว่าจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองเมืองเชียงใหม่ และนี่เองค่ะที่ทำให้ประตูหัวเวียงประเดิมเนี่ยถูกเรียกขานชื่อใหม่
อ๋อ
กลายเป็นประตูช้างเผือกตามชื่อรูปปั้นอารักขเมืองชุดนี้นี่เองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ที่มาของชื่อประตูช้างเผือกก็มาจากรูปปั้นยุคหลังนี้เอง พอฟังเรื่องราวทั้งสองยุคเทียบกันนี่ เห็นภาพชัดเลยนะครับว่าจุดเดียวกันแท้ๆ แต่ความหมายของสัญลักษณ์ช้างเผือกมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยจริง ๆ จากเรื่องราววีรกรรมของคนกลายมาเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองไปเลย
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนให้เห็นว่าสัญลักษณ์ต่างๆ เนี่ย ความหมายมันปรับเปลี่ยนไปได้จริง ๆ นะคะ ขึ้นอยู่กับบริบททางประวัติศาสตร์ แล้วก็ความเชื่อของผู้คนในแต่ละยุคสมัยด้วย แม้ว่าจะเป็นรูปปั้นช้างเผือกเหมือนกัน แต่บทบาทความสำคัญที่คนในยุคนั้นๆ ให้ค่าเนี่ย มันต่างกันไปเลยค่ะ
ครับ สรุปง่ายๆก็คือบริเวณประตูช้างเผือกที่เราเห็นกันทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่จุดที่มีรูปปั้นช้างตั้งอยู่เฉยๆ แต่เป็นพื้นที่ที่ เต็มไปด้วยเรื่องราวที่มันซ้อนทับกันอยู่ ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ ความทรงจำแล้วก็ความเชื่อทางจิตวิญญาณที่สืบทอดกันมานานของชาวเชียงใหม่เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ และนั่นก็อาจจะนำไปสู่คำถามให้เราลองคิดกันต่อได้นะคะว่า ในเมื่อสถานที่แห่งนี้มันมีประวัติศาสตร์ซ้อนทับกันอยู่แบบนี้ จากอนุสรณ์ที่ระลึกถึงความช่วยเหลือส่วนบุคคล กลายมาเป็นอารักขเมืองที่ผู้คนเคารพนับถือเพื่อความคุ้มครอง แล้วในปัจจุบันล่ะคะ ผู้คนในเชียงใหม่ที่ใช้ชีวิตอยู่กับสัญลักษณ์ที่มันผสมผสานทั้งความทรงจำและเรื่องจิตวิญญาณแบบนี้ พวกเขารับรู้หรือให้ความหมายกับช้างเผือกณประตูเมืองแห่งนี้ยังไงกันบ้าง ความหมายของมันก็อาจจะยังคงพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงต่อไปอีกได้นะคะในอนาคต